ก็เป็นเรื่องที่อาตมาว่ามันเป็นตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่างของหลายหลายประเทศที่เขาก็กำลังโอ้โหขับเคี่ยวกัน ระหว่างฝ่ายที่จะหาอำนาจให้แก่ตนเองไม่ว่าประเทศไหนไหนไหน ประชาชนก็หาอำนาจให้แก่มวลประชาชนเอง ผู้ที่จะสร้างอำนาจมา เป็นใหญ่ยึดอำนาจให้เป็นใหญ่ก็สร้างอำนาจให้แก่ตัวเองไป สารพัดสารเพ อย่างที่เป็นได้เห็นเนี่ยศึกษาดีๆเถอะ สิ่งที่จริงที่สุดดีที่สุดเนี่ย ผู้ที่มีอำนาจคือผู้ที่ไม่สร้างอำนาจไม่พยายามทำให้คนอื่นเขาเข้าใจว่าเราเนี่ยเป็นคนที่จะต้องยึดอำนาจ เป็นคนที่ไม่ใช้อำนาจเลยไม่ใช้อำนาจเลยไม่ใช้อำนาจเลยเนี่ย คนนี้แหละ ทำให้ประชาชนเขาเห็นชัดเลยว่าเราเป็นคนไม่ใช้อำนาจเลย ใช้แต่ความจริง ความถูกต้องความจริงความดีงาม เอาแต่ความดีงามสร้างพยายามสร้างพยายามที่จะบูรณะ ให้เกิดแต่สิ่งที่ดีที่งามที่จริงที่ถูกต้องทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้น ไม่พยายามใช้พลังกดดันพยายามหว่านล้อมพลังอะไรต่างๆไม่เลยเอาแต่ความจริงเพียวๆเอาแต่ความดีเพียวๆในคุณค่าที่เป็นประโยชน์คุณค่า เสียสละต่อมวลมนุษยชาติรับใช้มวลมนุษยชาติเต็มๆทำไปจริงๆตรงๆเนี่ย ประชาชน เขาจะมีปฏิภาณปัญญารู้เองเห็นเองไม่ต้องไปห่วงหรอก อย่างอาตมาเนี่ยอาตมามั่นใจว่าอาตมาทำดังที่กล่าวอาตมาจึงไม่มีปัญหาอะไรเลย เขาจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอีก เราทำความจริงที่มั่นใจต่อความจริงของเราที่ซื่อสัตย์สุจริตเราอาจจะมีภูมิด้อย ว่าเห็นความจริงผิดพลาดเห็นความดีผิดพลาดเห็นความถูกต้องผิดพลาดไปบ้าง มันก็เป็น ภูมิของเราเป็นความจริงของภูมิของเราใช่ไหม มันจะไปเกินกับภูมิจริงของเราได้ไง แต่ถ้าเผื่อว่าเราจริง มีภูมิที่ถูกต้องจริงดีจริง ไม่ได้ มีอะไรขบฏ คดต่อความจริงนี้เลย มีแต่จริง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  มันก็ไม่มีอะไรจะแย้งไม่มีอะไรที่จะมาต้านมาลบล้างอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นต้องทำไปเถอะถ้าใครมั่นใจถึงสิ่งที่ดีอย่างอาตมาเนี่ยสบายสบายใจ คนเขาด่าเขาว่าเขาอะไร เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งกดข่มจิตว่าอย่าไปโกรธเขาอย่าไปโกรธเขาอย่าไปโกรธเขาไม่ใช่ เราพยายามรับฟังคำติคำติงของเขาเสมอ แล้วเอามาตรวจสอบตนเองเลยเนี่ยมันมีเล็กมีน้อยมีละเอียดก็ได้นะ ที่เรายังไม่รู้จริงนี่เขาติเขาท้วงกันจริงไหมตรวจสอบอย่ามีอคติ อย่ามีอคติเข้าข้างตัวเองตรวจจริงๆตรวจแล้วเจอ มันต้องขอบคุณเขา แล้วก็แก้ไขแก้ไขแก้ไข คนที่ติให้เรานี่นะ เขามองผิดก็ได้มองถูก ยิ่งดีเขายิ่งมองเขามองผิดก็ได้เราก็ตรวจจริงๆเท่าที่เราจะมีภูมิปัญญาไม่ลำเอียงเข้าข้างตัวเองอ่ะ เอาให้จริงเลยมันเจริญถ่ายเดียว เจริญถ่ายเดียว นะ เพราะงั้นตั้งใจศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าเถอะ อาตมาว่าไม่มีอะไรหรอกที่จะชนะ ความถูกต้องดีงามซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ตรัสรู้สิ่งที่ประเสริฐสุดยอดแล้วในเรื่องความเป็นมนุษย์ นะแต่คนที่ไม่รู้จักจริงๆไม่รู้จักพระพุทธเจ้าต้องใช้เวลายาวนานเท่าไหร่ภาคเพียรที่จะ บำเพ็ญตน บำเพ็ญบารมีจนกระทั่งได้เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โห อาตมาเป็นพระโพธิสัตว์อาตมาเข้าใจดี ซาบซึ้งความจริงอันนี้ นะขนาดแค่อาตมาเป็นระดับ7นี่ก็โอ้โห ซาบซึ้งแต่พวกคุณจะซาบซึ้งต่ออาตมาได้ไงใช่ไหม นะที่อาตมาพูดไปนี่จึงเป็นพูดความจริง นะว่าเราเองต้องได้ภาคเพียรจริงๆ